สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราติดตามผู้ป่วยมา ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมานานหลายปีนะครับ มีโรคอะไรประจำกาย ดื่มยาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมแล้ว ดีอย่างไร วันนี้เราไปพบผู้ป่วยกันเลยครับ คุณพ่อครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณพ่อแนะนำตัวเองนิดนึงครับชื่อว่าจังไดนามสกุลน้ำบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสครับ คุณพ่อ
ผมชื่อนุปันยันทะเรื่องอยู่บ้านโด
หนูปันจันทเลืองอยู่บ้านโด
หมู่สิบ
หมู่สิบ
ตำบลห้วยแอง
ตำบลห้วยแอง
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
อำเภอเมืองสารคามเฮานี่เนาะ
ครับ
คุณพ่อเป็นเป็นโรคอีหยังมาก่อน
พอเป็นโรคไตวายไตเสื่อมไตวายมาก่อนได้เคยเป็นมาได้ ได้สิบปีแล้ว
โอ้ไตวายไตเสื่อม
ครับ
เป็นมาได้สิบปี
เป็นมาได้สิบปี
อ่ารักษาจังไดล่ะพ่อแต่ก่อนนั้น
ไอ้ก็กินยาน้ำแพทย์น้ำหมอมาประจำล่ะแต่ว่าก็
กิน กินยากับหมอ
ก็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 แค่พ่อทนเล่า
กับกินยาตามโรงพยาบาลทั่วไป
พ่อพ่อทนเล่าพ่ออยู่ได้ครับพ่อทนเล่าพ่ออยู่ได้
เห็น ได้ฟอกไตอยู่บ่พ่อได้ฟอกบ่
อันนี้ได้ฟอกอยู่ได้ฟอกมาประมาณเกือบสามปีแล้วล่ะ
ฟอกมาเกือบสามปี
ครับครับ
อืม
ก็
ฟอกเท่าใดล่ะพ่ออาทิตย์ละหรือหรือเดือนละเท่าใด
ก็บ่ มื้อละสี่เทื่อ
มื้อละสี่เทื่อ
มื้อละสี่เทื่อครับ
โอ้โหวันละสี่ครั้งนะครับคุณผู้ชมครับวันละสี่ครั้งแล้วฟอกจังไดล่ะพ่อ
มื้อละสี่ครั้ง ฟอกเวลาฟอกนี่เฮาสิล้างมือดีๆแล้วก็เอาไปน้ำยาเข้าโอ้ยไปที่แรกไปปล่อยออกซะก่อน
กลับไปปล่อย
ปล่อยปล่อยออกปล่อยออกมา
มีมีมีแผลมีหยังให้เห็นบ่ มีแผลมีหยังบ่เอาฟอกจังได
แผล มันเข้าหน้าท้องเลย
อ๋อเอาเข้าหน้าท้องนี่เนาะ
เข้าหน้าท้อง
เอาเข้าหน้าท้องนี่อืม
ตามสายนี่เข้าไป
เอาสายเอาสายเข้าไป
สายเข้าไป
เอาเลือดออกมาก่อนบ่หรือจังได
เอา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 ปล่อยปล่อยน้ำยาออกมาจากท้อง
ปล่อยน้ำยาออกมาก่อนอ๋อ
ปล่อยออกมาเบิดมันมันเฮาสิมีกำไรเฮาบ่มีกำไรนะ
ครับ อืม
บาดนี้พอเบิดพอปล่อยออกมาเบิดแล้วบาดนี้เฮาปล่อยตัวใหม่เข้าไปตามสายนี่
ครับ ครับ
ปล่อยเข้าไปพอเบิดถุงน่ะถุงนั้นประมาณ สองกิโลหรือหรือเขากันมาสองพันสองพันกรัม
ครับ สองพันกรัม แล้วก็ปล่อยน้ำยาเข้าไปในในในท้องเฮา
วันนี้ ในท้องพ่อเบิดแล้วครับปิดไว้
ปิดไว้
ปิดไว้ตรงน้ำยาตัวนี้ตัวปล่อยออกไปทิ้ง
ครับ อืมอันนี้คือเฮ็ดจังซี่มื้อละสี่เทื่อ
วันนี้ เมื่อละสี่เถื่อ
แล้วเฮ็ดมาจังซี่จักปีแล้วพ่อ
เฮ็ดมาได้เกือบสามปีแล้ว
เกือบสามปีอันนี้คือเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดคนเดียวเฮ็ดเอง
เกือบสามปี เฮ็ดคนเดียวเฮ็ดเอง
อืม
แล้วบาดนี้ ก็ ก็พ่อทนเล่าอยู่ดอกบาดนี้พ่อมาเห็นยาตัวนี้ก็
ครับ
เลยมากินแค่เบิดขวดเดียว
ครับ
เบิดขวดเดียวก็รู้สึกว่าดีขึ้น
เดี๋ยวไปเอายามาได้ใส่ยาฮั้วลักเซียมเฮานี่ไป
ยาหัวลักเสียมนี่
เฮ็ดจังไดจังไดไปรู้จัก
นี่ นี่ ลูกสาวเนาะ
ลูกสาวครับ
ลูกสาวไปพ้อกับไอ้ไอ้ที่ ที่ฮักเขาที่ฮัก
ครับ
ก็เลยแนะนำกันมา
แนะนำกันเข้ามา
แนะนำกันมาก็เลยเลยเดี๋ยวมากิน
คือว่าลูกสาวก็เป็นโรคร้ายแรงอยู่
เป็นสาวก็เป็นโรคหลายเรื่องนี่เป็นโรคไอ้
ครับ
ไอ้ ตัดเต้านม
มะเร็งเต้านม
มะเร็งเต้านมนี่ตัดออก
อ่าถูกตัดไปแล้ว
ก็เลยมากินกินแล้วก็ดีขึ้นก็เลย
ตัวเอง
หลาย
เอ่อตัวเองกินดีก็เลยมาฝากพ่อ
ก็เลย เลยมาฝากพอ
ครับ
พอก็เลยรู้สึกว่าดีขึ้นเป็นเป็นการเยียวการปัสสาวะอันไหนคล่องตัวดีขึ้นก็แข็งแรงไปเหตุการณ์ในงานได้ตามสบาย
ครับ อาการจักมือพ่อรู้สึกว่าดีขึ้น ลองกินไปจักมืออาการดีขึ้น
มันสิประมาณ ถ้าเครื่องขวดนี่ก็ดีรู้สึกแล้ว
ประมาณครึ่งขวดประมาณครึ่งขวดครับคุณผู้ชมครับประมาณครึ่งขวดอาการ
ครับ ประมาณครึ่งขวดลูก
อ่ารู้สึกว่าดีขึ้นแล้วมันดียังไงพ่อ
มันมันดีมันดีไอไอไอตรงที่เคยเจ็บ
อาการที่ดีขึ้น ครับ
กับบ่เจ็บตรงที่เคยปวดกับบ่ปวด
เจ็บมองใดแน่ เจ็บมองใดแน่
ไอไอพวกปวดตามเส้นนี่พวก
ปวดตามเส้นแต่เก่าปวดตามหลังปวดตามเส้นปวดตามเอ็น
ปวดตามเส้น ไอหมอหมอเขาว่า กระดูกทับเส้นทีนึงกระดูกทับเส้นบอกเขาบอกให้ไปหาหมอรักษาเรื่อยคันบ่เซาเขาสิผ่าให้
ครับ ครับ
แต่ว่านี่ก็เลยบ่ไปก็เลยมากินยาตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าดีขึ้น
อืม อันนั้นคือยังบ่ทันได้ผ่าเลย
บ่ทันได้ผ่า
ตอนปวดหลังนี่หมอบอกกระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
สิไปผ่าแต่ยังบ่ทันผ่า
บ่ทันผ่า
หมอสิให้ผ่าหรือเจ้าของบ่อยากผ่า
ของบ่อยากผ่าแต่หมอให้ผ่า
<laughs> ก็เลยมากินยาตัวนี้ผลพลอยได้กระดูกทับเส้นที่เป็น
ครับ
อาการเริ่มดีขึ้น
ก็เลยดีขึ้นครับ
ว่าหายเลยล่ะไปเขาหายเลยล่ะ
ถึงหายเลยบ่แม่
อือ
อาการเจ็บบ่มีเลยบ่พ่อ
ตื่นเข้ามาต้องข้านมาแต่
บ่มีเตือน ตั้งแต่กี้แต่ก่อนนี่ลุกขึ้นมายามมื้อเช้านี่มามานั่งนวดพองห้องพองข้างมันปวดลงมานี่ปวดลงมานี่มาแขนมาขาลงมานี่
ครับ อื ม โอ้
พองห้องพองข้างน่ะ
นั่นคือนอนตื่นขึ้นมาแล้วปวดตลอด
ปวดมันมันปวดสีลูกยางบ่ได้ต้องนวดให้มันอ่อนแล้วก่อน
คู่มือ ครับ ต้องนวดให้เส้นมันคลายก่อนให้มันหายปวดก่อนยังยังได้
ตั้งไปได้
โอ้ยเป็นจังซี่ตลอด
จำเหี่ยวๆสิ
ไอ้ไอ้กระดูกทับเส้นนี่เป็นมาเท่าไหร่จักปี
เปลี่ยนมาเลยได้ได้ประมาณสามเดือนนะ
ประมาณสามเดือนอื
สามเดือนสี่เดือนนี่แหละ
มแล้วไอ้กระดูกทับเส้นที่ว่าถึงการปวดนี่จักมืออาการดีขึ้น
อืม
นับนับมือได้บ่
มันก็อยู่ในเล่า
หรือประมาณจะขวดที่เครื่องเครื่องขวดนี่บ่อันเดียว
ในเล่าเครื่องกวดนี่แหละคอยดีกันน้ำดีกันน้ำจน
ประมาณเครื่องขวด เอาละเดี๋ยวเรื่องเรื่องกระดูกทับเส้นผลพลอยได้ละบัดนี้เรื่องที่ฟอกเป็นยังไง แต่เก่ามันมีอาการอีหยังแน่อาการของไต
แต่ก่อนมันมีอาการที่ว่าเหี่ยวบ่ดี
เหี่ยวบ่ดีเหี่ยวบ่ค่อยออก
เหี่ยวเหี่ยวออกเพียหน่อยๆ
ออกที่หน่อยๆ
แล้วบ้านนี้ไอ้ยังล่ะ
นกเขาบ่ขัน
ไอ้นกเขานี่ก็บ่ขันมัน
บ่ขันเลย
มันบ่ขันมาได้ ได้สามปีแล้วเด้
<laughs> นกเขาบ่ขันสามปี
สามปีอีหลี
สามปีแล้ว
ครับอืม
จนว่าบ่อยากใกล้กันกับยาย
ครับครับ
บ่อยากใกล้กันเลยว่ากันกันใกล้กันนี่ผู้เขาคนดีเขาก็อาจจะมีเพศสัมพันธ์ได้บ่ล่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็เลยว่าอยากใกล้มานี่ก็
ครับ
ว่ามันมันดีขึ้นแล้วก็ลองๆมันก็น่าก็เลยอยากเข้าไปใกล้กันก็เลยได้มันก็เลย
ครับ
ดีขึ้นมา
เลยดีขึ้นมาอ้าวเดี๋ยวก่อน
เลยดีดีขึ้นมา ว่าง่ายด้วย
พอกินเข้าไปแล้วเครื่องขวดนี่คือเหี่ยวได้สบาย
เหี่ยวได้สบาย
เหี่ยวได้ปกติเลย
เหี่ยวได้ปกติ
บานี่จักจักมืออันนกเขามาขันพอ
มันก็
หรือเครื่องขวดคือกัน
มันก็ กินประมาณประมาณ
ประมาณถึงขวดบ่
ไปแปะขวดนี่แหละไปแปะขวดนี่แหละ
แปะแปะขวด ไอ้ปวดเส้นปวดหลัง
มันดีขึ้นมาก
อ่าเริ่มเหี่ยวได้นี่คือประมาณเครื่องขวด
ครับ
บาดนกเขามาขันนี่คือเกือบสิเบิดขวด
ขวดสิเบิดขวดดีแล้ว
อืมที่กินจากหันจนถึงมื้อนี้จะขวดแล้วพอ
เพราะก็เบิดขวดเดียวเนี่ย
ว่าก็เบิดขวดเดียว <laughs> เพิ่งขวดเดียวเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
ขวดเดียวมันก็ว่าเบิดมือวันจันทร์ว่าหนึ่งอัน
โอ้เพิ่งจะหมดเมื่อวันจันทร์นี่เองเพิ่งขวดเดียวนะไตอ้าวเมื่อเมื่อก่อนนี่วันละสี่ครั้งนะครับวันละสี่ครั้งตอนนี้ล้างมือละเท่าไหร่พอ
ผ่อนไปแล้ว
ตัวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ผ่อนไปมือ
ก่อนไป
มันเป็นสามเทื่อได้
สามเทื่อเอาค่อยๆลดลงเนาะเพิ่งกินไปแค่ขวดเดียวเอง
ค่อย
แต่ว่าอันสิ่งที่ต่างๆตามตามขึ้นมาคือหนึ่งอาการปวดเส้นกระดูกทับเส้นบ่มีแล้ว
บ่มีแล้วโรคเก่าก็เป็นนี่ตะกี้
โรคเก้าก็มีบ่
โรคเก่ามีปวดขึ้นมายางบ่ได้บายางบ่ได้เอง
ปวด อื
ไข้
ขานี่ป้อมกันหาอย่างหนึ่งนี่ไปบ่ได้เลยนี่
ม โอ้บัด
เข้าห้องน้ำก็เข้าบ่ได้เฮ็ดหยังซอยเหลือตัวเองบ่ได้ข้างเนี่ย
เก้าก็เป็น
ข้างนี้เก่าก็เป็น
แต่ตอนนี้เก้าเป็นยังไง
เก่าก็ดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นแล้ว
ครับดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นยังบ่ทันถึงกับหายหรือหรือ
ก็ก็บ่ทันถึงกับหายขาดหายขาดแต่ว่าแต่ว่าดีขึ้นดีขึ้นหลาย
บอกคำว่าหายยังบ่ทันได้แต่ว่าดีขึ้นหลาย เอาล่ะกระดูกทับเส้นดีเก้าดีขึ้น กลับมาเหี่ยวได้ปกติ
ครับ
เอ่อการฟอกก็ลดลง
ลดลง
การล้างไตก็ลดลงอาการอื่นๆการเมื่อยการเพลียการหยังมีบ่
เดี๋ยวนี้บ่เพลียบ่เมื่อยไปได้เฮ็ดเฮ็ดงานได้สบายแล้วเดี๋ยวนี้
เห็นบอกว่าได้งานปกติเลย
ไปเฮ็ดงานยางมือได้
ครับ
บางมือก็
มืดจังมา
ยามมื้อเช้าเอาออกแล้วบ่เอาเข้าแล้วก็ไปเฮ็ดงานฮอดสองทุ่มจังมาเข้ายาได้ก็ได้
ครับ อื มโอ้แต่เก่านี่เฮ็ดจังซี่บ่ได้เลย
แต่เก่าเฮ็ดจังซี่บ่ได้หรอก
ล้าเลยเพลียเลย
ลาเพลีย
อืม โอ้นะครับนี่เนี่ยคุณผู้ชมครับนี่มาถึงที่บ้านเลยนะที่จังหวัดมหาสารคามซึ่งคุณพ่อดื่มไปทานไปเพียงแค่ขวดเดียวเท่านั้นเองนะครับอาการต่างๆดีขึ้นแต่เดี๋ยวผมจะไปดูว่า วันนี้ท้าพิสูจน์นะครับอย่าฟังแต่หูต้องดูกับตาด้วยจะไปดูข้างหลังเห็นบอกว่าหลังบ้านนี้มีอุปกรณ์การให้น้ำเกลือหรือว่าการฟอกเลือดฟอกฟอกไตเนี่ยนะครับเยอะมากๆเดี๋ยวตามผมไปดูครับคุณพ่อขออนุญาตดูได้ไหม
ได้
ไหนครับ
ขออนุญาตเบิ้งได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับตามผมไปดูเลย
รักไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อยืดตรงนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเช่นนั้นไป นี่นะครับคุณผู้ชมครับเรากำลังตามคุณพ่อไปนะครับคุณพ่อพาผมไปเลยครับว่ามีจริงหรือเปล่าตามเข้ามาครับ โอ้
อันนี้
อันนี้เป็น
เอาออกไว้ตะว่านนี่หอดมือนี่ว่าท่านเอ็น
อันนี้คือออกจากท้อง
ว่าว่าท่านในไปเที่ยวน้ำอยู่ครับเอาออกจากท้องนี่
ยังพันเทศน้ำ อันนี้คือน้ำที่เอาไปฟอก
ครับ
อืมดูดูดูนะ
ไปฟอกออกมานี่
คุณผู้ชมครับนี่นี่คือนี่คือน้ำที่เอาออกจากจากท้องนะครับแล้วก็ในถุงนี่คือ
ถุงเปล่า
ในถุงนี่ก็เป็นถุงเปล่าที่เป็นสายน้ำเกลือนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ
นี่ทางพี่
อ่าเป็นสายน้ำเกลืออ่านี่คือส่วนหนึ่งแล้วก็มุมนี้อีกนะครับมุมนี้อีก
ทางพี่ทางพี่
ดูนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่มันเป็นเรื่อง เรื่องเรื่องสุดยอดมากๆนะฮะเยอะมากๆนะครับที่เป็นสายสายน้ำเกลือ นะเป็นสายน้ำเกลือที่ คุณพ่อฟอก ตัวนี้กี่ปีนะคุณพ่อตัวนี้กี่ปี
อันนี้ประมาณ สองเดือนหรือสามเดือนนี่แหละ
สองเดือนหรือสามเดือนซ้ำนี่บอก
ครับ
แล้วไอ้ที่ฟอกมาเป็นสิบปีนี่หายไปใส่เบิด
เอาไป
คืนโรงพยาบาล
เอาไปไอ้ถิ่มขยะ
โอ้ ไอ้นี่เพียงแค่สองสามเดือนเอง โอ้โห นี่นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นี่ผมอยู่กับคุณพ่อนะฮะ นี่คือผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะครับมีกระดูกทับเส้นแล้วก็เป็นเกาด้วยนะครับตอนนี้อาการดีขึ้นเยอะดีขึ้นมากๆเลยแต่นี่คือหลักฐานนะฮะที่คุณพ่อฟอกไตแล้วก็ฟอกเองล้างไตเองนะครับไม่ใช่ ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะครับแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคุณพ่อก็เลยมาดูแลตัวเองแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับดื่มไปเพียงแค่ขวดเดียวนะครับอาการต่างๆดีขึ้นมากๆคุณพ่อยืนยันกับคุณผู้ฟังหน่อยยืนยันกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อยว่า มันดีขึ้นขนาดไหนจักเปอร์เซ็นต์พอถ้าคิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
ครับ ดีขึ้นประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แม่นี่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ
ถ้ากินขวดต่อไปนี่ก็อาจจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
้ ครับ อันนี้เพียงแค่ขวดเดียวเอง
นะครับ เพียงแค่ขวดเดียวนะครับ
ครับ นี่แหละนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ ก็ขอบพระคุณสำหรับคุณพ่อนะครับที่ให้โอกาสนะกับทางรายการของเราอย่าฟังแต่หูต้องดูกับตาด้วยนี่คือผู้ป่วยจากบ้าน
บ้านโดครับ
บ้านโดตำบล
ห้อยแอง
ห้วยแอ่งอำเภอเมืองจังหวัด
มหาสารคามครับ
มหาสารคามตัวจริงเสียงจริงคุณพ่อบอกชื่อเต็มๆอีกทีหนึ่ง
ชื่อนุพันธ์จันทเลียงครับ
หนูปันจันทเรืองนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมาติดตามต่อนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อมากครับขอบคุณครับครับนั่นคือผู้ป่วยเป็นปัญหาโรคไตนะฮะคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
นอกจากคุณพ่อป่วยแล้ว คุณแม่ก็ป่วยด้วยเหมือนกันนะฮะคุณแม่เป็นโรคอะไรอยู่นะครับ
ปวดขาลูก
ปวดขา มีปวดขามี
ปวดปวดแอวปวดแอว
มีอย่างอีก ปวดแอว ปวดเอวนะครับมีปวดขา
เออ
มีปวดเอวด้วย แล้วก็
เป็นเลือดขอดลูกแหล่เป็นป้ามเป็นจุด
เส้นเลือดขอด เป็นจุดๆ เป็นปามปามแม่บอกเนี่ยนะเป็นจุดๆนะเป็นจุดๆ
เออ
แล้วก็เป็นจ้ำจ้ำนั่นเองนะครับ
จ้าจ้า
เป็นจ้ำจ้ำเขียวๆนะ ทั้งขาเลยบอกแม่
จ้าเนี่ยหมดเลยลูกเศร้าแล้วเศร้าหมดแล้วลูกเศร้าหมดแล้วนี่บ่มีเลยนี่
เป็นทั้งขาเลย อื มโอ้โอ้เส้นเลือดขอดด้วยมีเอาลองมาดูครับคุณผู้ชมครับ
เอ อบ่มีแล้ว บ่มีแล้วนี่
นี่คือเมื่อเมื่อก่อนนี่มันจะขอดมากเลยนะแม่
มันโอ้ยขาดแหล่ปื้อปื้อนะมันนี่เป็นจุดเป็นแหล่
อื มแต่ตอนนี้ยังพอมีร่องรอยยังพอมีเหลืออยู่นิดหน่อย
เออมีมีเออมีอยู่นี่ยาฮะนี่เออหัวตะกินเนาะลูกหัวตะกินเนาะ
นิดหน่อยเท่านั้นเอง โอ้แต่เมื่อก่อนนี่คือมันขอดเลยเป็นเส้นเลือดขอดอืม
ค่ะแล้วก็นอนไว้ลูกใครปุยปีนะมันนี่
ครับ อืมคือไอ้เรื่องอันแขนขานี่พันไว้อีหยังเป็นไง
ไอ้ไอ้
อันที่ว่างูกัดนะบอก
งูกัดมันเยอะหน่อยมันไก่เท่าละลูกพันไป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 สอนไม่แล้วพันไว้
อืม แต่ก่อนมันเปื่อยบอก
เออกำลังดีแล้ว
มีผลด้วยนะคุณผู้ชมครับ คุณแม่ขออนุญาตขออนุญาต
เออ
มีขานะดูดูดูขาด้วย เห็นบอกว่าคุณแม่โดนงูกัดงูอะไรนะแม่ลองมาถ่ายฝั่งนี้หน่อย เป็นงูอะไรกัดนะ
งูอีหยังมีพิษอยู่นั่นล่ะ
งูมีพิษแต่ผมจำว่าเป็นงูหยังแต่ตอนนั้นรู้สึกมันเปื่อยเป็นบ่แม่
ยาย เออ นี่นั่นเจ้ากำลังแหมแล้วนั่น
มันเปื่อยอ๋อดูดูนะคุณผู้ชมครับ
กำลังแหมแล้วนั่น
นี่นี่นี่แห้งไปแล้วนะครับแห้งไปแล้ว
อืมแหมไปแล้วอืม
อ่าเป็นมากี่วันนะแม่เมื่อก่อนเนี่ย
โอ้ยเป็นสิพ่อปีแล้วลูกมันกัดมานี่
เรื่อง
เออ
ตะกอนเกี่ยวเขา
ตะก้อนเจ้าเข่านี่
แต่ก่อนเดียวเขาเกือบปีแต่เก่าเนี่ยมันเน่าป่ะแม่
เอออย่าปีแล้วนี่ เออมันสิเน่ามาทีละนี่กินกีดาตัวนี้น้ำละลูกนี่
อื ม ครับก็เลยกินยาท่าน้ำบ่
เออถ้าบ่บ่ได้ท่าไม่ท่าบ่ลูกละ
อืมโอ้ยถ้าท่าน้ำก็ดี
ที่
เป็นแผลเป็นอย่างในท่าโลด
เออ
ครับทีนี้คุณแม่ครับคุณผู้ชมครับ อยากจะให้ฟังจากผู้ป่วยจริงๆ แล้วก็ฝากถึง ผู้ที่ป่วยอยู่ที่บ้านนะครับ สำหรับใครที่ป่วยอยู่ที่บ้าน แล้วก็ที่ดูรายการตรงนี้อยู่นะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจ คุณแม่ครับ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ป่วยที่อยู่ทางบ้านหน่อยว่าถ้าใครยังไม่ได้กินเนี่ยนะยังสงสัยอยู่ว่ายาน้ำสมุนไพรฮั้วลักเซียมมันดีอย่างไร
เออโท
คุณแม่ฝากไปถึงผู้ป่วยที่อยู่บ้านเนี่ยครับ
เออผู้ไทยท่านใดท่านใดกินน่ะกินเด้อดีดีอีหลียาเนี่ยเป็นโรคหยังกะเศร้ามืดทุกสิ่งทุกอย่างมันปวดแข้งปวดขากะเศร้ายายกินแล้วยายว่าดีค่ะอีหลีผู้ใดบ่มีบุญบ่ได้กินเด้อนี่เด้อยายบอกเลย
ครับ ใครไม่มีบุญไม่ได้กินนะคุณผู้ชมครับผู้ใดบ่มีบุญไม่ได้กินเลย
เอออีหลี เออ เอออีหลีเด้อ
นี่นี่คือคำพูดจากผู้ป่วยนะครับ ยืนยันย้ำ
ปวดขากะเศร้า
ปวดขาก็หาย คุณแม่ปวดขาก็หาย
จ้า
ปวด
เอวก็หาย
เอวก็หายเส้นเลือดขอดก็ดีขับถ่ายก็ดี
ขับถ่ายก็ดี ขับถ่ายดีอีหลีอยู่ยายว่าดีคักเลยว่าเถาไปว่ายาเทวดาจ้ะ
ครับ งูกัด อย่าเทวดา
เออ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ สมญานามที่คุณหมอเขาจะพูดตลอดว่า
อืม
ยาเทวดานะครับ คุณผู้ชมครับ
ยาเทวดา
ไม่ไม่ใช่คุณหมอพูดเองนะครับ นี่มาจากปากผู้ป่วย
อืมง่ายดีค่ะเยอะ
นะครับบอกว่ายาเทวดา เพราะฉะนั้นครับวันนี้คุณแม่ฝากชื่อ ฝากเสียง ฝากบ้านหน่อยกับทางคุณผู้ชมเผื่อว่าเขาอยากจะสอบถามว่าคุณแม่มีตัวตนจริงหรือเปล่า คุณแม่ชื่ออะไรครับ
จ้ายายยายอยู่บ้านโดนี่แหละค่ะบ้านโดหมู่สิบ
อยู่บ้านโดคุณคุณแม่ซื้อวางไหน
แม่แสนจันทเลี่ยง
แม่แสนจันทเรืองอยู่บ้านโดหมู่สิบตำบล
จ้า จ้า ตำบลห้วยแอ่ง
ห้วยแอ่งอำเภอ
อำเภอเมืองเมียงเขาเนี่ยลูกอำเภอเมียงสารคาม
อำเภอเมืองอำเภอเมี่ยงสารคามนี่แหละ
จ้าจ้า
นะครับ เอาละนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะครับที่ให้เกียรติติดตามมารับฟังรายการของเราวันนี้
จ้า
ลาคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดี
คุณพ่อครับสวัสดีครับ
ค่ะ